ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Zone วันนี้เราจะพาคุณไปชม Volkswagen บีเทิล รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ใหม่ล่าสุด การกลับมาอีกครั้งของไอคอนสุดคลาสสิกที่ผสมผสานเสน่ห์แบบดั้งเดิมเข้ากับความล้ำสมัย ได้อย่างลงตัว Volkswagen ได้ออกแบบ บีเทิล ใหม่ ให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น พร้อมรักษาเส้นสายโค้งมนอันเป็นเอกลักษณ์ไว้แต่เพิ่มความเฉียบคมให้ดูทันสมัย และไดนามิกยิ่งขึ้นไฟหน้าและไฟท้ายเลดรอบคันเสริมความล้ำ พร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่ดูดุดันสีใหม่ มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าเมทัลลิกหรือสีเทาแมตต์กราไฟต์ที่รับรองว่าใคร ระเห็นก็ต้องเหลียวมอง ทางด้านสมรรถนะก็ได้รับการอัปเกรดอย่างชัดเจน รุ่นพื้นฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ สองจุดศูนย์ ลิตรแบบ inline สี่สูบ ให้กำลัง สองร้อยหนึ่ง แรงม้า และแรงบิด สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ฟุต ส่วนรุ่น จี ที สำหรับสายซิ่งให้แรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ ตัวไม่ว่าคุณจะใช้ขับในเมือง หรือพุ่งขึ้นเขาระบบพวงมาลัยที่ตอบสนองดีขึ้น และช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ ทำให้การขับขี่ราบรื่น และมั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดน้ำมัน และลดการปล่อยไอเสียรุ่นเทอร์โบสามารถเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายในเวลาไม่ถึง เจ็ด วินาทีถือเป็นก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ภายในห้องโดยสารของ บีเทิล ปี สองพันยี่สิบห้า มาในสไตล์ล้ำอนาคต แต่ยังอบอุ่น น่าใช้งาน Volkswagen เลือกใช้ดีไซน์แบบมินิมอลแผงคอนโซล หน้าดูสะอาดตาพร้อมหน้าปัดดิจิทัล เต็มรูปแบบ และหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรุ่นพรีเมียมมีให้เลือกติดตั้งหลังคาพาโนรามาไฟตกแต่งภายในและเบาะหนัง แบบปรับอุ่นได้เพิ่มความหรูหรา และน่าประทับใจพื้นที่โดยสารถูกปรับให้กว้างขึ้นเล็กน้อย และด้วยดีไซน์แฮชแบ็กทำให้มีพื้นที่เก็บของที่ใช้งานได้จริงสำหรับรถคูเป้ขนาดกระทัดรัด ด้านราคานั้น Volkswagen ตั้งใจทำให้ บี ที ยังคงแข่งขันได้รุ่นพื้นฐาน เริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น บาท รุ่น จี ที อยู่ที่ช่วงต้นของ สามหมื่น ดอลลาร์ ส่วนรุ่น Plug-in Hybrid เริ่มต้นต่ำกว่า สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์ พร้อมมีหลายรุ่นย่อยและแพ็กเกจเสริมให้เลือกตามงบ และความต้องการของผู้ซื้อ จบแล้วครับสำหรับการรีวิวแรกของเราเกี่ยวกับ Volkswagen บีเทิล ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้ทั้งเท่คล่องตัวล้ำสมัย และสนุกในการขับขี่มากกว่าที่เคยถ้าชอบรีวิวนี้ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดติดตาม Drive Zone เพื่อชมคอนเทนต์รถยนต์ใหม่ๆ ทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า